เมื่อคืนที่ผ่านมา ท้องฟ้าเหนือยูเครนไม่ต่างจากฉากเปิดของสงครามยุคใหม่ เสียงเครื่องยนต์โดรนดังสะเทือนจากทั่วทุกทิศ ก่อนที่หัวรบหลายร้อยลูกจะพุ่งเข้าสู่เมืองใหญ่ พร้อมกันเหมือนคลื่นพายุเหล็กที่ไม่มีช่วงให้หายใจ รัสเซียเปิดปฏิบัติการครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายเดือน ส่งโดรนกามิกาเซราว ห้าร้อยแปดสิบ ลำ และจรวดเกือบ สี่สิบ ลูกถล่มหลายเมืองพร้อมกันในลักษณะโจมตีแบบอิ่มตัว เพื่อหวังทำให้ระบบป้องกันอากาศของยูเครนล้นมือจนพังลง ในขณะที่ผู้คนต้องวิ่งหาที่หลบภัยในความมืด เพราะไฟฟ้าและสัญญาณสื่อสารเริ่มล่มแทบจะทันทีที่ระลอกแรกเข้าถึงพื้นที่ แต่สิ่งที่โลกจับตายิ่งกว่าเสียงระเบิด คือตัวเลขที่ยูเครนอ้างในเช้าวันถัดมาว่าพวกเขาสามารถสกัดกั้นโดรนได้ ห้าร้อยห้าสิบสอง ลำ และสกัดจรวดได้ สามสิบเอ็ด ลูก หรือคิดเป็นอัตราความสำเร็จกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขนี้ดังสนั่นไม่ต่างจากเสียงปืนใหญ่ เพราะถ้าแม่นยำจริง นี่คือหนึ่งในสถิติการป้องกันอากาศที่สูงที่สุดที่เคยมีในการรับมือการโจมตีแบบฝูงขนาดใหญ่ แต่ในสงครามยุคข้อมูลข่าวสาร ไม่ใช่ทุกอย่างที่ได้ยินจะสะท้อนสถานการณ์จริงทั้งหมด ผู้เชี่ยวชาญหลายฝ่ายชี้ว่าตัวเลขนี้อาจต้องมองผ่านเลนส์ทางยุทธศาสตร์และจิตวิทยาเหมือนกัน มันอาจเป็นทั้งหลักฐานของความก้าวหน้าทางการป้องกันของยูเครน และอาจเป็นข้อความเชิงสัญลักษณ์ที่ต้องการรักษาขวัญประชาชน และส่งสัญญาณไปยังพันธมิตรตะวันตกว่าการสนับสนุนที่ส่งมาไม่ได้เสียเปล่า คำถามคือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้คือความจริงทั้งหมด หรือเป็นเพียงอาวุธอีกชิ้นหนึ่งในสงครามการรับรู้ของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ตัวเลข เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ยูเครนอ้างว่าสกัดโดรนและจรวดของรัสเซียได้ ไม่ได้ทำหน้าที่แค่บอกผลการรบเมื่อคืนที่ผ่านมา แต่มันคือข้อความทางยุทธศาสตร์ที่ถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน และส่งผลกระทบในหลายระดับ แบบที่คนทั่วไปอาจไม่ทันรู้สึกด้วยซ้ำ เพราะในสงครามยุคปัจจุบันเนี่ยข้อมูลเพียงบรรทัดเดียว สามารถเปลี่ยนบรรยากาศทั้งประเทศ หรือแม้กระทั่งทิศทางการสนับสนุนจากต่างชาติได้ทันที อย่างแรกคือ ผลทางจิตวิทยาภายในประเทศ หลังสงครามยืดเยื้อมานานกว่า สอง ปี ผู้คนเหนื่อยล้า เศรษฐกิจย่ำแย่ และโครงสร้างพื้นฐานถูกโจมตีซ้ำแล้วซ้ำเล่า ตัวเลข เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จึงไม่ใช่แค่สถิติ แต่มันคือการบอกประชาชนว่าเรายังสู้ได้ ระบบยังทำงาน เพราะถ้าตัวเลขที่ประกาศต่ำมาก ความเชื่อมั่นทั้งต่อรัฐบาลและกองทัพ อาจสั่นคลอนทันที ยิ่งในคืนที่ไฟดับ อินเทอร์เน็ตล่ม และเสียงระเบิดดังไม่หยุด ข้อมูลที่ฟังดูมั่นใจยิ่งช่วยประคองขวัญกำลังใจของสังคมทั้งประเทศ อย่างที่สองคือ ผลทางการเมืองระหว่างประเทศ ประเทศตะวันตก โดยเฉพาะสหรัฐและสหภาพยุโรป ต่างเฝ้าดูว่าระบบป้องกันอากาศที่พวกเขาส่งให้ยูเครนยังคุ้มค่าหรือไม่ เมื่อเห็นว่าตัวเลขการสกัดกั้นสูงมาก ก็เท่ากับส่งสัญญาณไปยังรัฐสภาและผู้เสียภาษีว่า งบประมาณที่ทุ่มลงไปไม่ได้สูญเปล่า ตรงกันข้าม มันกำลังทำงานและช่วยปกป้องชีวิตผู้คน จริงๆ การสนับสนุนรอบใหม่จึงมีโอกาสผ่านง่ายขึ้น และสุดท้ายคือผลทางยุทธศาสตร์ต่อรัสเซีย ถ้าประชาคมโลกเชื่อว่าการโจมตีหลายร้อยลูกของรัสเซียแทบไม่เป็นผล ก็อาจกระทบภาพลักษณ์และความน่าเกรงขามของมอสโกโดยตรง ทำให้ตัวเลข เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่แค่รายงานการรบ แต่เป็นหมากบนกระดานข้อมูลข่าวสาร ที่ทั้งสองฝ่ายใช้ต่อสู้ เพื่อกำหนดว่าความจริงควรถูกมองอย่างไร เมื่อมองลึกลงไปในรายละเอียดเนี่ยคืนโจมตีครั้งนี้ไม่ใช่แค่โดรนหลายร้อยลำบินเข้ามาแบบคลุมๆ แต่มันคือปฏิบัติการที่ถูกวางแผนอย่างเป็นระบบ โดยรัสเซียเลือกยิงโดรนและจรวดจากหลายทิศทางพร้อมกัน เพื่อทำให้ยูเครนสับสนว่าจะป้องกันเมืองใดก่อน เมืองใหญ่ตั้งแต่กรุงเคียฟ ดนิโปร โพคอฟ เชอร์นิฮิฟ ไปจนถึงแคว้นซูมี ต่างถูกโจมตีในช่วงเวลาใกล้เคียงกัน จนแทบไม่เหลือช่องว่างให้ตั้งหลัก การยิงเป็นระลอกแบบนี้มีเป้าหมายเดียว ทำให้แนวป้องกันอากาศ ล้นจนเริ่มพลาด ในภาคพื้นดินสถานการณ์เลวร้ายลงอย่างรวดเร็ว ไฟฟ้าดับเป็นบริเวณกว้าง เพราะสถานีแปลงไฟและโครงสร้างย่อยหลายจุด ถูกโจมตีโดยตรง เมื่อไฟฟ้าหาย อินเทอร์เน็ตและสัญญาณมือถือก็ล่มตามมา ช่วงเวลาที่ผู้คนต้องการข้อมูลมากที่สุด กลับเป็นช่วงที่ติดต่อใครไม่ได้เลย ทำให้ความรู้สึกหวาดกลัวยิ่งหนักขึ้นเป็นทวีคูณ หลายครอบครัวต้องรีบลงบังเกอร์ในความมืด โดยไม่รู้เลยว่าการโจมตีสิ้นสุดหรือยังหรือกำลังเริ่มรอบใหม่ ด้านความเสียหายต่อชีวิต มีรายงานเบื้องต้นว่ามีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สาม คน และบาดเจ็บอีกหลายสิบคนจากแรงระเบิดและเศษซากอาคารที่พังถล่ม ภาพอาคารไฟไหม้รถดับเพลิงกำลังเร่งควบคุมเพลิง และชิ้นส่วนโดรนกระจัดกระจายอยู่ตามถนน กลายเป็นภาพที่บอกชัดว่าการโจมตีครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงการทดสอบระบบป้องกัน แต่คือเหตุการณ์จริงที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตผู้คนอย่างหนัก สิ่งที่เห็นได้ชัดจากเหตุการณ์คืนนี้ คือรัสเซียเน้นโจมตีโครงสร้างสำคัญทางพลังงานและโรงงานอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับระบบซ่อมบำรุงอาวุธ เป้าหมายเหล่านี้ถูกเลือกมาอย่างเฉพาะเจาะจง เพื่อทำให้ยูเครนอ่อนแรงลงในระยะยาว ไม่ใช่แค่สร้างความเสียหายในทันที แต่เพื่อให้ผลกระทบลุกลามเมื่อเวลาเดินต่อไป เมื่อพูดถึงสงครามในยุโรป ฤดูหนาวไม่ได้เป็นแค่สภาพอากาศ แต่เป็นตัวแปรยุทธศาสตร์ระดับชาติ เพราะถ้าไฟฟ้าดับ ระบบทำความร้อนหยุดทำงาน ความเสียหายที่เกิดขึ้นอาจรุนแรงกว่าระเบิดหลายลูกรวมกัน นี่คือเหตุผลที่รัสเซียมักเพิ่มความถี่ของการโจมตีโครงสร้างด้านพลังงานก่อนเข้าหน้าหนาว และคืนโจมตี ครั้งล่าสุดก็ชี้ชัดว่าพวกเขาเนี่ยยังเดินตามยุทธศาสตร์เดิม โจมตีให้ตรงจุดที่สุดเท่าที่จะทำได้ สถานีแปลงไฟ โรงไฟฟ้าย่อย และระบบกระจายกำลังไฟหลายแห่งถูกโจมตีจนเกิดไฟดับเป็นวงกว้าง เมืองที่ได้รับผลกระทบต้องเผชิญกับความมืดและอากาศเย็นในเวลาเดียวกัน ซึ่งนั่นคือสถานการณ์ที่ยูเครนพยายามหลีกเลี่ยงมากที่สุด เพราะเมื่อพลังงานขาดแคลน ชีวิตประจำวันเกือบทุกอย่างจะล้มเป็นโดมิโน ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การรักษาพยาบาล การสื่อสาร ไปจนถึงการให้บริการสาธารณะพื้นฐาน ยิ่งไปกว่านั้น ประชาชนจำนวนมากอาศัยอยู่ในอาคารที่ไม่ได้ออกแบบมาเพื่ออยู่ในอุณหภูมิต่ำเป็นเวลานาน ความเสี่ยงต่อผู้สูงอายุ เด็ก และผู้ป่วยเรื้อรัง คือสิ่งที่รัฐบาลยูเครนเป็นห่วงที่สุด เมื่อระบบทำความร้อนใช้ไม่ได้ แม้ไม่โดนระเบิดโดยตรง ก็ยังอาจเกิดวิกฤตมนุษยธรรมตามมาอย่างง่ายดาย แต่ผลกระทบไม่จบเพียงเท่านี้ รัสเซียต้องการให้ฤดูหนาวกลายเป็นอาวุธ เพื่อบั่นทอนขวัญกำลังใจของสังคมยูเครน ถ้าประชาชนรู้สึกว่ารัฐไม่สามารถปกป้องโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นต่อชีวิตประจำวันได้ ความเชื่อมั่นต่อรัฐบาลก็จะลดลงโดยไม่ต้องยิงจรวดเพิ่มแม้แต่ลูกเดียว ทั้งหมดนี้ทำให้การโจมตีโครงสร้างพลังงานในช่วงก่อนฤดูหนาว ไม่ใช่แค่กลยุทธ์ทางทหาร แต่เป็นความพยายามพลิกธรรมชาติให้กลายเป็นพันธมิตรของรัสเซียในสงครามครั้งนี้ เมื่อยูเครนอ้างว่าสกัดโดรนและจรวดได้มากกว่า เก้าสิบห้า เปอร์เซ็นต์ หลายคนก็สงสัยทันทีว่าระบบป้องกันอากาศของยูเครนมันเหนือชั้นขนาดนั้นจริงหรือคำตอบคือไม่ใช่เพราะมีระบบเดียวที่เก่งขั้นเทพ แต่เป็นเพราะยูเครนสร้างสิ่งที่เรียกว่าตาข่ายป้องกันหลายชั้น ซึ่งเป็นโครงสร้างซับซ้อนที่สุดในยุโรปยุคใหม่ระบบหนึ่งก็ว่าได้ หัวใจสำคัญอยู่ที่การเอาระบบจากหลายประเทศ ที่ปกติไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ทำงานร่วมกัน มาปรับแต่งจนเชื่อมโยงเป็นเครือข่ายเดียวกัน เริ่มจากชั้นบนสุดอย่าง Patriot ระบบที่ไว้รับมือหัวรบพิสัยไกลและความเร็วสูง จุดเด่นคือเรดาร์หลายย่าน ความถี่และจรวดสกัดความแม่นยำสูง แต่ข้อเสียก็ชัดเจน คือราคาแพงจนต้องคัดเลือกเป้าหมายแบบยิงเฉพาะสิ่งที่คุ้มค่าเท่านั้น ถัดลงมาคือ NASAMS ระบบ Workhorse ที่สมดุลทั้งราคาและประสิทธิภาพ ใช้รับมือจรวดพิสัยกลางและอากาศยานหลายประเภท ทำงานคล่องตัว ยิงได้หลายทิศทางพร้อมกัน ขณะที่ระบบ ไอริส ที จากเยอรมนีถูกยกย่องว่าเป็นผู้พิทักษ์เป้าหมายขนาดเล็ก เพราะตรวจจับโดรนบินต่ำได้ดี แม้ขนาดเล็ก เส้นทางบินซับซ้อนก็ไม่ใช่ปัญหา ส่วนชั้นล่างสุดคือ เอส สามร้อย มรดกจากยุคโซเวียต แม้เทคโนโลยีเก่ากว่า แต่พื้นที่ครอบคลุมกว้าง และยังมีบทบาทสำคัญในการแบ่งภาระให้ระบบใหม่ๆ ไม่ต้องรับศึกหนักทั้งหมด สิ่งที่ทำให้ระบบทั้งหมดนี้มีพลังจริงๆ ไม่ใช่ตัวอาวุธ แต่คือการเชื่อมเรดาร์และศูนย์สั่งการเข้าด้วยกัน ทำให้ยูเครนสามารถเลือกใช้กระสุนอย่างคุ้มค่าที่สุด เช่น ให้ ไอ ริส ที รับมือโดรนราคาถูก ให้ NASAMS รับมือจรวดพิสัยกลาง และให้ Patriot รับเฉพาะหัวรบความเร็วสูงที่อันตรายจริงๆ ตาข่ายหลายชั้น นี้จึงทำงานเหมือนเกราะที่แม้ไม่สมบูรณ์แบบ แต่ก็ยากจะเจาะทะลุ ด้วยการโจมตีรูปแบบเดียวในคืนเดียว หนึ่งในปัจจัยที่หลายคนอาจไม่เคยนึกถึงคือสงครามยุคโดรนเนี่ย ไม่ได้ต่อสู้กันด้วยเทคโนโลยีอย่างเดียว แต่ต่อสู้กันด้วย เงินแบบตรงไปตรงมาเลยก็ว่าได้ เพราะรัสเซียเลือกใช้โดรนกามิกาเซรุ่นราคาถูกอย่างชาเฮดซึ่งหลายการประเมินให้ช่วงราคาอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าหมื่น ดอลลาร์ต่อลำ ในขณะที่ยูเครนต้องยิงสกัดด้วยจรวดจากระบบขั้นสูงที่มีต้นทุนสูงกว่าหลายสิบเท่า ระบบระดับพรีเมียมอย่าง Patriot มีราคาต่อหนึ่งยิงในระดับหลักล้านดอลลาร์ ซึ่งแพงกว่าโดรนหนึ่งลำแบบเทียบไม่ติด แม้ระบบอื่น เช่น NASAMS หรือ ไอ ริส ที จะมีค่ากระสุนถูกกว่า แต่ก็ยังสูงกว่าราคาของโดรนอย่างมีนัยสำคัญอยู่ดี นี่ทำให้ทุกครั้งที่ยูเครนต้องยิงสกัด พวกเขาไม่ได้เสียแค่จรวดหนึ่งลูก แต่กำลังเสียงบประมาณอนาคตไปด้วย ตรงนี้คือจุดที่รัสเซียได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์อย่างชัดเจน พวกเขาไม่จำเป็นต้องหวังให้โดรนทุกลำทะลุระบบป้องกัน เพียงแค่บังคับให้ยูเครนต้องยิงสกัดให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ การยิงแต่ละครั้งคือการทำให้คลังยุทโธปกรณ์ของยูเครนร่อยหรอลงทีละน้อย และต้องพึ่งพาการสนับสนุนจากตะวันตกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และอย่าลืมว่า จำนวน ก็เป็นอาวุธประเภทหนึ่งเหมือนกัน รัสเซียสามารถส่งโดรนเป็นฝูงๆ เพื่อสร้างความล้นมือให้ระบบป้องกัน และบังคับให้ยูเครนต้องใช้จรวดราคาแพงต่อสู้กับอาวุธราคาถูก การแข่งขันแบบนี้ไม่ใช่แค่แข่งกันว่าใครยิงแม่นกว่า แต่แข่งกันว่าใครจะหมดเงินก่อน ท้ายที่สุด สงครามครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องของโลหะและดินปืน แต่เป็นสงครามด้านเศรษฐกิจที่ซ่อนอยู่ใต้เสียงระเบิด และเป็นเกมที่ทั้งสองฝ่ายรู้ดีว่าใครควบคุมต้นทุนได้มากกว่า คนนั้นได้เปรียบในระยะยาว อีกชั้นหนึ่งของสงครามที่หลายคนอาจมองไม่เห็นคือ รัสเซียไม่ได้ใช้โดรนเพียงเพราะมันราคาถูกหรือบินเป็นฝูงได้เท่านั้น แต่เพราะมันเป็น เครื่องมือเก็บข้อมูล ที่ทรงพลังอย่างยิ่ง ทุกครั้งที่โดรนหลายร้อยลำถูกปล่อยเข้ามาพร้อมกัน ยูเครนจำเป็นต้องเปิดระบบป้องกันของตัวเองแทบทุกชั้น ตั้งแต่เรดาร์ตรวจจับ ระบบติดตามเป้าหมาย จนถึงการเลือกใช้กระสุนสกัด และนี่แหละคือสิ่งที่รัสเซียต้องการเห็นที่สุด เมื่อโดรนถูกปล่อยจากหลายทิศทางพร้อมกัน รัสเซียสามารถวิเคราะห์ได้ว่าจุดไหนคือพื้นที่ที่ยูเครนต้องเร่งยิงสกัด เวลาใด ระบบเรดาร์ตอบสนองช้าที่สุด ยูเครนใช้ระบบไหนยิงสกัดโดรนประเภทใด กระสุนชนิดไหนถูกใช้บ่อยเกินไป จนอาจเริ่มขาดแคลน ข้อมูลทุกชุดที่ได้จะถูกเก็บเป็นฐานข้อมูลเชิงยุทธศาสตร์เพื่อนำไปใช้ในรอบต่อไปทำให้การโจมตีครั้งถัดไปแม่นยำและได้ผลกว่าเดิม นี่จึงเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ผู้เชี่ยวชาญเรียกสงครามครั้งนี้ว่า สงครามการเรียนรู้ไม่ใช่แค่สงครามทำลายล้าง ยิ่งไปกว่านั้น การที่ยูเครนต้องเปิดระบบป้องกันหลายชั้นเพื่อตอบโต้โดรนราคาถูก ทำให้รัสเซียสามารถวัดระดับความอิ่มตัวของระบบได้ เช่น หากส่งโดรน สองร้อย ลำ ยูเครนยังรับมือได้ แต่ถ้า สี่ร้อย ลำ ระบบเริ่มช้าหรือพลาด นั่นหมายความว่ารัสเซียรู้แล้วว่าควรยิงจำนวนเท่าไหร่เพื่อให้เกิดช่องโหว่ ในมุมของรัสเซีย การโจมตีแบบนี้จึงเป็นเหมือนการเทสระบบของยูเครนโดยไม่ต้องเสี่ยงใช้จรวดราคาแพง ทุกข้อมูลที่ได้คือทองคำในสนามรบที่ใช้ประกอบแผนการโจมตีใหญ่ในอนาคตที่อาจเล็งเจาะจุดอ่อนอย่างเฉพาะเจาะจง ดังนั้นโดรนที่เห็นบินเข้ามาไม่ได้มีไว้เพื่อระเบิดอย่างเดียว แต่ยังเป็นเครื่องมือสอดแนมแบบเรียลไทม์ที่ช่วยให้รัสเซียเรียนรู้วิธีเจาะเกราะยูเครนทีละนิดอย่างเงียบๆ แม้ตัวเลข เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเป็นสถิติทางทหาร แต่แรงสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นกลับลามไกลกว่าสนามรบอย่างมาก จนกระทั่งแตะระดับการเมืองภายในยูเครน และการสนับสนุนจากประเทศตะวันตกแบบชัดเจนที่สุดครั้งหนึ่งตั้งแต่สงครามเริ่มต้น ก่อนอื่นต้องเข้าใจว่ายูเครนกำลังอยู่ในสภาวะที่ความเชื่อมั่นของประชาชน คือทรัพยากรสำคัญพอๆกับกระสุนปืน สงครามที่ยืดเยื้อนานกว่า สอง ปี ทำให้เศรษฐกิจอ่อนแรง ผู้คนเครียดจากไฟฟ้าดับซ้ำซาก และสังคมเต็มไปด้วยความล้า หากรัฐบาลออกมาประกาศตัวเลขการสกัดกั้นที่ต่ำ หรือฟังแล้วสิ้นหวัง ความกังวลอาจลุกลามจนกลายเป็นแรงกดดันทางการเมืองทันที ดังนั้น การประกาศว่าระบบป้องกันยังทำงานดีเยี่ยม จึงเปรียบเหมือนกำแพงกันความตื่นตระหนกของสาธารณชน แต่สิ่งสำคัญไม่น้อยไปกว่านั้นคือ ผลทางการทูตและงบประมาณจากตะวันตก โดยเฉพาะสหรัฐและสหภาพยุโรป ซึ่งเป็นผู้จัดหาอุปกรณ์ป้องกันอากาศหลักให้ยูเครน ระบบอย่าง Patriot NASAMS ไอ ริส ที ล้วนเป็นของที่มีราคาสูง และต้องใช้งบประมาณมหาศาลจากผู้เสียภาษีของแต่ละประเทศ การเห็นตัวเลขสกัดกั้นสูงมาก ทำให้รัฐสภาตะวันตก สามารถอ้างได้ว่าเงินที่ลงทุนไปได้ผลจริง และช่วยปกป้องชีวิตผู้คนจำนวนมากได้ จึงมีเหตุผลมากขึ้นในการอนุมัติงบสนับสนุนรอบใหม่ ในทางกลับกัน รัสเซียย่อมไม่ต้องการให้ตัวเลขนี้ถูกเชื่อแบบไม่ตั้งคำถาม เพราะหากชาวโลกมองว่าการโจมตีที่รุนแรงที่สุดรอบหนึ่ง ไม่ค่อยได้ผล ก็เท่ากับภาพลักษณ์ทางทหารของมอสโก ถูกบั่นทอน รัสเซียจึงเร่งชี้ว่าตัวเลข เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเพียงภาพลวงตา พร้อมย้ำว่าโครงสร้างพลังงานหลายแห่งถูกทำลายจนใช้การไม่ได้ ทั้งหมดนี้ทำให้เห็นชัดว่าตัวเลขเพียงชุดเดียวสามารถเปลี่ยนอุณหภูมิทางการเมืองในหลายประเทศได้ และนั่นคือพลังของข้อมูลในสงครามยุคใหม่อย่างแท้จริง ตัวเลข เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ยูเครนอ้าง ไม่ได้วิ่งผ่านแค่สายตาคนในประเทศ แต่เดินทางไปทั่วโลก และเมื่อไปถึงสื่อแต่ละพื้นที่ ก็ถูกตีความไม่เหมือนกันเลย ราวกับโลกกำลังมองเหตุการณ์เดียวกันผ่านแว่นคนละสีอย่างสิ้นเชิง สื่อกระแสหลักในยุโรปและสหรัฐ เช่น บี บี ซี Reuters และสื่อยุโรปหลายแห่ง รายงานข่าวด้วยความระมัดระวัง พวกเขามักใช้ถ้อยคำว่า ยูเครนอ้างว่ายังไม่สามารถตรวจสอบอย่างอิสระได้ หรือเป็นข้อมูลจากฝ่ายยูเครน ซึ่งเป็นมาตรฐานของการรายงานข่าวสงคราม เนื่องจากตัวเลขทางทหารเป็นสิ่งที่ตรวจสอบได้ยาก และมักถูกใช้เพื่อประโยชน์ทางยุทธศาสตร์ สื่อเหล่านี้จึงไม่ปฏิเสธ แต่ก็ไม่ฟันธงว่าตัวเลขนั้นคือความจริงทั้งหมด ในอีกด้าน นักวิเคราะห์จากญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และกลุ่มผู้เชี่ยวชาญในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีมุมมองที่หลากหลายกว่า บางกลุ่มเชื่อว่าอัตราสกัดกั้นระดับนี้อาจเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ที่มีระบบป้องกันอากาศหนาแน่น และมีการประสานงานที่ดี แต่ก็ยังตั้งคำถามว่าตัวเลขระดับประเทศอาจถูกขยายเพื่อสร้างแรงสนับสนุนระหว่างประเทศ ขณะเดียวกันก็มีประเทศและสื่อบางฝั่งที่มองว่าเรื่องนี้คือสงครามข้อมูลอย่างชัดเจน ยูเครนอาจกำลังพยายามรักษาขวัญกำลังใจและเสริมความเจิ้งดั้งให้การขอความช่วยเหลือเพิ่มเติม ส่วนรัสเซียก็รีบย้ำว่าตัวเลขดังกล่าวเกินจริง พร้อมชี้ไปยังภาพโครงสร้างพลังงานที่เสียหาย เพื่อพิสูจน์ว่าการโจมตีไม่ได้ล้มเหลวอย่างที่อีกฝ่ายบอก ผลลัพธ์คือโลกถูกแบ่งออกเป็นสองขั้ว ขั้วหนึ่งมองว่า เก้าสิบห้า เปอร์เซ็นต์ คือสัญลักษณ์ของความยืดหยุ่นและความสามารถของยูเครน อีกขั้วหนึ่งมองว่ามันคือข้อความทางยุทธศาสตร์ที่ถูกส่งออกไปเพื่อครองพื้นที่การรับรู้ของโลก เมื่อความจริงถูกเล่าโดยหลายฝ่าย ความจริงจึงไม่ใช่เส้นตรง แต่กลายเป็นสนามรบอีกแห่ง ที่ใครครองการตีความได้ ก็ครองความได้เปรียบในสงครามข้อมูลทันที เมื่อไล่เหตุการณ์ทั้งหมดตั้งแต่เสียงโดรนราวพายุเหล็กในคืนโจมตี จนถึงการประกาศตัวเลขสกัดกั้น เก้าสิบห้า เปอร์เซ็นต์ ที่ดังไปทั่วโลก สิ่งหนึ่งที่เห็นชัดที่สุดคือ สงครามครั้งนี้ไม่ได้ต่อสู้กันแค่ในสนามรบ แต่ต่อสู้กันในสนามของการรับรู้อย่างดุเดือดไม่แพ้กันเลยแม้แต่น้อย ไม่ว่าจะเป็นยูเครนหรือรัสเซีย ทั้งสองฝ่ายต่างรู้ดีว่าความเชื่อของสาธารณชนและท่าทีของนานาชาติ สามารถเปลี่ยนทิศทางสงครามได้พอๆกับอาวุธจริง นั่นคือเหตุผลที่ตัวเลข เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีพลังมากกว่าการเป็นเพียงสถิติเชิงเทคนิค มันคือข้อความที่ถูกยิงออกไปพร้อมกับสัญญาณชัดเจนว่าเรายังยืนหยัดได้ ขณะเดียวกัน รัสเซียก็โต้กลับด้วยตัวเลขและภาพหลักฐานอีกชุดหนึ่ง ว่ายูเครนยังถูกโจมตีจนโครงสร้างพลังงานเสียหาย ความจริงจึงไม่ใช่สิ่งที่ใครคนหนึ่งพูดแล้วจบ แต่คือพื้นที่ที่ทั้งสองฝ่ายพยายามแย่งกันเป็นคนกำหนดนิยาม สื่อระดับโลกเองก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของสนามรบนี้แบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะทุกคำว่าอ้างว่ายังตรวจสอบไม่ได้ หรือรายงานว่าสามารถเปลี่ยนความหมายของข่าวทั้งชิ้นได้ทันที และยิ่งข่าวเดินทางเร็วผ่านโซเชียล ความจริงก็ยิ่งถูกห่อหุ้มด้วยการตีความหลายชั้นมากขึ้นทุกที สุดท้ายคำถามสำคัญที่โลกยังค้างคา ตัวเลข เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นคือข้อเท็จจริง ทั้งหมดจริงหรือเป็นเพียงอาวุธอีกชิ้นหนึ่งในสงครามข้อมูล คำตอบอาจไม่เคยมีวันชัดเจน เพราะในสงครามยุคใหม่ ชัยชนะไม่ได้วัดจากจำนวนโดรนที่ถูกยิงตก แต่ถูกวัดจากว่าใครควบคุมเรื่องเล่าและความเชื่อของโลกได้มากกว่าต่างหาก สงครามครั้งนี้จึงเป็นบทเรียนสำคัญว่าข้อมูลเพียงหนึ่งประโยคอาจสร้างแรงสั่นสะเทือนมากกว่าหัวรบจรวด และนั่นคือสนามรบที่ไม่มีวันหลุดจากสายตาของประชาคมโลกอีกต่อไป